สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อาจารย์ชี้ 8 ความเปราะบางรัฐบาลเศรษฐา ถ้าจัดการไม่ได้กระทบแน่ ไร้เสถียรภาพ พี่ชายรัตนดิลก ณ ภูเก็ต ผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้โพสต์ข้อเขียนแสดงความคิดเห็นถึงเสถียรภาพของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งโดยมีเนื้อหาดังนี้ รัฐบาลเศรษฐาใต้เงานายใหญ่นายทุนเจ้าสัวนายพลเสนาและนักการเมืองบ้านใหญ่สีเทามีความเปราะบางหลายอย่าง 1. ความชอบธรรมต่ำจัดตั้งขึ้นภายใต้เสียงวิจารณ์ว่าตระบัดสัตย์และหักหลังประชาชนที่ไปผสมกับพรรคสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร 2. นายกรัฐมนตรีมีภาวะผู้นำอ่อนแอถูกมองว่าเป็นนายกหุ่นเชิดของตระกูลชินวัตรขาดอำนาจที่แท้จริงเพราะไม่มีฐานทางการเมืองที่แข็งแกร่งทั้งภายในพรรคและสนับสนุนจากประชาชนทั้งยังต้องเกรงใจกลุ่มอำนาจเก่าที่ช่วยเหลือให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ 3. การจัดคณะรัฐมนตรีมิได้เป็นไปตามระบบคุณธรรมตำแหน่งรัฐมนตรีเกือบทั้งหมดถูกจัดโดยระบบอุปถัมภ์และระบบโควต้าแบบต่างตอบแทนของกลุ่มของพรรคนายทุนและกลุ่มบ้านใหญ่ทำให้รัฐมนตรีจำนวนมากถูกวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่ง 4. ความเปราะบางและสุ่มเสี่ยงต่อความขัดแย้งทั้งภายในพรรคเพื่อไทยเองที่มีสสจำนวนมาก ไม่พอใจเรื่องของการแบ่งกระทรวงและตำแหน่งรัฐมนตรีและความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลที่อาจแย่งชิงผลประโยชน์กันอย่างเข้มข้น 5. ถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นรัฐบาลที่มีการทุจริตคอร์รัปชันและทับซ้อนของผลประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างขนาดใหญ่ในอนาคตอันใกล้ 6. ถูกตั้งข้อสงสัยว่าจะขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มทุนผูกขาดของบรรดาเจ้าสัวกลุ่มอำนาจเก่าและพวกพ้องของตนเองยิ่งกว่าประชาชน 7. ปมปัญหาการแก้รัฐธรรมนูญที่กลุ่มอำนาจเก่าไม่ต้องการให้แก้ 8. ปัญหาตกค้างจากรัฐบาลประยุทธ์หลายประเด็นเช่นการตกต่ำทางเศรษฐกิจเรือดำน้ำรถไฟฟ้าค่าไฟเหมืองทองความเปราะบางเหล่านี้หากจัดการไม่ได้จะมีผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเป็นอย่างมาก ความคืบหน้ากกต.การข้อกฎหมายยก 6 หลักเกณฑ์เข้าชื่อเสนอครม.ออกเสียงทำประชามติ 4 กันยายน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกเอกสารข่าวเผยแพร่รายละเอียดเกี่ยวกับการจัดทำประชามติ เนื้อหาระบุว่า ด้วยพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พ.ศ. 2564 มาตรา 9 วงเล็บ 5 กำหนดการออกเสียงประชามติ กรณีประชาชนเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงประชามติ กกต.จึงได้ประกาศกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกรณีดังกล่าวดังนี้ 1. ต้องมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อไม่น้อยกว่า 50,000 คน ซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติ ไม่มีลักษณะต้องห้าม และไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พ.ศ. 2564 2. จัดทำหนังสือกรณีประชาชนเข้าชื่อ เสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงต้องมีเนื้อหาที่ชัดเจน เพียงพอที่จะเข้าใจได้ว่า ประสงค์จะออกเสียงในเรื่องใด และเรื่องนั้นมิใช่เรื่องที่ต้องห้ามมิให้ออกเสียงตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ 3. รายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับเลขประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุล และลายมือชื่อของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อทุกคน พร้อมทั้งจัดทำรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ใส่แผ่นบันทึกข้อมูล หรืออุปกรณ์บันทึกข้อมูลแบบพกพา โดยมีรายละเอียดเกี่ยวกับเลขประจำตัวประชาชน ชื่อ ชื่อสกุลของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อทุกคน 4. ผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อยื่นเอกสารและข้อมูลด้วยตนเองต่อสำนักงานกกต.ส่วนกลางหรือสำนักงานกกต.ประจำจังหวัด หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือจัดส่งทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล สารบัญ @ect.go.th 5. เมื่อสำนักงานกกต.ได้รับเอกสารและข้อมูลแล้ว จะดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดในหนังสือการเข้าชื่อเสนอต่อครม.เพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงว่าถูกต้องตามแบบที่กำหนดหรือไม่ และตรวจสอบจำนวนผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อว่าครบถ้วนหรือไม่ ให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับเอกสารกรณีผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อยื่นเอกสารต่อสำนักงานกกต.ประจำจังหวัด ให้สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดจัดส่งเอกสารและข้อมูลดังกล่าวให้สำนักงานกกต.กลางดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นภายใน 3 วัน นับแต่วันที่ได้รับเอกสารและข้อมูล หากตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเห็นว่าถูกต้องครบถ้วนแล้ว ก็จะแจ้งผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อทราบโดยเร็ว และสำนักงานกกต.จัดส่งเอกสารให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีต่อไป กรณีที่ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเห็นว่าไม่ถูกต้องครบถ้วน จะแจ้งผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อ พร้อมทั้งส่งเรื่องคืน เพื่อดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องครบถ้วน และยื่นต่อสำนักงานกกต.ตามวิธีการที่กำหนดไว้ในข้อ 4 ภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้ง แต่หากผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อดำเนินการไม่แล้วเสร็จภายในเวลาดังกล่าวนั้น ให้เสนอเรื่องการเข้าชื่อเสนอต่อครม.เป็นอันยุติในคราวนั้น 6. เมื่อสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้รับเอกสารและข้อมูลจากสำนักงานกกต.แล้ว จะพิจารณามอบหมายหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบการเข้าชื่อของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อว่ามีความถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ โดยอาจจะขอให้หน่วยงานของรัฐอื่นสนับสนุนและช่วยเหลือในการตรวจสอบได้ โดยในการตรวจสอบเข้าชื่อ หากตรวจสอบแล้วพบว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อผู้ใดไม่ถูกต้องให้ตัดออก หากยังมีผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อครบตามจำนวนตามข้อ 1 นั้น จะดำเนินการเสนอรายงานต่อครม.ให้หน่วยงานของรัฐจัดทำความเห็นและวิเคราะห์ผลกระทบในเรื่องที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงต่อไป อย่างไรก็ตามหากผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อไม่ครบจำนวนจะต้องรายงานสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อยุติการเสนอเรื่องต่อครม.เพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงและแจ้งผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อพร้อมทั้งส่งเรื่องคืนให้ผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อและแจ้งสำนักงานกกต.ทราบทั้งนี้สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อได้จากพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พ.ศ. 2564 มาตรา 20 มาตรา 21 และมาตรา 24 ความคืบหน้าล่าสุด เศรษฐาย้ำชัด ดิจิตอลวอลเล็ตแจก 10,000 บาท จ่ายงวดเดียวไม่มีแบ่ง เมื่อเวลา 8:25 น.วันที่ 4 กันยายน 2566 ที่พรรคเพื่อไทย นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงการนัดรับประทานอาหารกับรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ มีประเด็นหารือเป็นพิเศษหรือไม่ว่า ไม่มีประเด็นอะไรเป็นพิเศษ เพียงแค่นัดกินข้าวกัน เพื่อให้รู้จักและเข้าใจถึงสไตล์การทำงานของแต่ละคน เพราะตนนั้นก็มาจากภาคธุรกิจแล้วมาทำงานภาคการเมือง อาจจะมีความไม่เข้าใจจึงต้องมาพูดคุยกันให้ดี เมื่อถามถึงเรื่องของงบประมาณปี 2567 ที่พิจารณาไม่ทัน นายเศรษฐากล่าวว่า ยังไม่ได้ลงในรายละเอียดเพราะการจัดทำงบประมาณไม่มีปัญหาแค่เรื่องล่าช้าเท่านั้น เมื่อเราอาสาเข้ามาบริหารจัดการประเทศแล้ว เมื่อมีขีดจำกัดก็ต้องทำให้ได้ยืนยันว่าไม่ส่งผลกระทบต่อโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทและยืนยันว่าเงิน 10,000 บาทจะจ่ายในงวดเดียวไม่แบ่งจ่ายเป็นงวดงวดอย่างไรก็ตามวันนี้จะพูดคุยถึงเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาทขั้นตอนในการทำงานและพบปะกันซึ่งจะพูดคุยถึงเรื่องนโยบายเพราะหลายท่านนั้นก็เจอกันแค่ผิวเผินความคืบหน้า จตุพรลั่นไม่ยอมรับรัฐบาลตระบัดสัตย์เริ่มออกอาการกลับคำนโยบายทำไม่ได้จริง 4 กันยายนนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live รายการประเทศไทยต้องมาก่อนตอนผ่านไป เมื่อ 3 กันยายน 2566 ว่าขณะนี้รัฐบาลตระบัดสัตย์เริ่มออกอาการกลับคำประกาศนโยบายที่เคยหาเสียงไว้เพราะไม่มั่นใจจะทำได้เป็นจริงยิ่งนโยบายค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายคงเป็นไปไม่ได้และตัวแทนกลุ่มทุนรถไฟฟ้าในรัฐบาลต้องต่อต้านอย่างแน่นอนนายจตุพรพรหมพันธ์กล่าวว่าตนดำรงจุดยืนไม่เอารัฐบาลตระบัดสัตย์มาตั้งแต่พ.ศ. 2535 หรือ 31 ปีที่แล้วดังนั้นจึงไม่ยอมรับรัฐบาลนายเศรษฐา ทวีสินเพราะเป็นรัฐบาลตระบัดสัตย์ไม่ยึดมั่นคำพูดเคยให้ไว้กับประชาชนและยังกลับคำ แล้วเปลี่ยนนโยบายไปมายิ่งพูดก็ยิ่งไม่เหมือนเดิมซึ่งยังไม่รู้ว่านโยบายอะไรจะทำได้จริงกันบ้างสิ่งสำคัญนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ภายหลังนัดกินข้าวผูกพันไมตรีกับผู้นำเหล่าทัพโดยระบุถึงนโยบายเกณฑ์ทหารซึ่งเปลี่ยนจากเคยประกาศว่ายกเลิกมาเป็นลดจำนวนการเกณฑ์ให้น้อยลง โดยนโยบายแบบนี้ไม่ต้องประกาศก็ได้เพราะฝ่ายทหารและทุกเหล่าทัพ ได้ทำกันมาทุกปีเป็นปกติและจำนวนการเกณฑ์ทหารยังแตกต่างกันไปตามการสมัครเป็นทหารด้วย หากปีไหน สมัครมากการเกณฑ์ย่อมลดน้อยลงเป็นธรรมดาไม่เห็นแปลกและไม่จำเป็นต้องลดการเกณฑ์เลยหรือทำเป็นนโยบายของรัฐบาลกันเลย นอกจากนี้รัฐบาลตระบัดสัตย์ยังเสนอลดราคาพลังงานซึ่งความจริงแล้วราคาน้ำมันมีการลดลงและขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่สำคัญถ้ารัฐบาลต้องการช่วยเหลือประชาชนจริงๆต้องกล้าประกาศว่าจะลดราคาพลังงานแล้วไม่ยอมให้ขึ้นราคาอีก จึงน่าสนใจและเป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่า การประกาศนโยบายลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายไม่รู้ทำได้จริงหรือเปล่าและตัวแทนทุนรถไฟฟ้าที่อยู่ในฝ่ายรัฐบาลจะยอมหรือไม่ อย่างไรก็ตามขณะนี้รัฐบาลเริ่มเสียงแผ่วเบา ออกอาการแล้วโดยอ้างเป็นรัฐบาลผสมไม่ได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวแต่เพื่อไทยได้คุมกระทรวงคมนาคมพรรคเดียวจึงต้อง ทำได้ตามการประกาศหาเสียงเอาไว้นายจตุพรกล่าว